Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุนะฮะ การต่อสู้ที่มีมากกว่าความมันครับผม ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเปิดศึกกับนักสู้ในพิกัด หกสิบแปด กิโลกรัมครับผม นักสู้จอมแลกอาวุธอันตรายจากอิตาลีนะครับ ในค่ำคืนนี้ขอท้าดวลกับนักชกชาวไทย จอมโหดแดนใต้จากกระบี่ครับผมเอาละฮะ ผลจะออกมาเป็นยังไงสักครู่เดี๋ยวรู้แน่นอนครับ Alright, and now it is time for the second fight of tonight. A champ from Italy insists on fighting this Thai fighter. Let's all welcome Nicole Ginsari from Italy!
ดูคู่ที่สองกันต่อเลยนะครับพิกัดน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมครับ นี่คือนักมวยจากประเทศอิตาลีครับนิโคเล่กินซารี วัย สามสิบ ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรจากบูลมวยไทย คู่แรกจบยกสามครับคู่นี้จบยกอะไรครับเดี๋ยวมาตามชมกันเลยครับพบคุณกายรัชนนท์ครับ
และตอนนี้ฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับดีเซลเล็ก เอ็ม ยู เดนจากประเทศไทย
นี่เป็นลูกศิษย์ของนายกเทศมนตรีเกาะยาวใหญ่นะครับคุณยงยุทธเอ็มยูเดนครับลุ้นอยู่หน้าจอช่องแปดที่จังหวัดเชียงใหม่ดีเซลเล็กเอ็มยูเดนครับจากกระบี่รายที่สองครับวัยยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร อ่ะเดี๋ยวติดตามครับนี่เป็นคู่ที่สองขยับเวทขึ้นมาหกสิบแปดกิโลกรัมพบคุณกายครับ
เอาละฮะและแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้ว Introducing first from the blue corner at thirty years of age with a record of twenty-five fights and eighteen wins มีประสบการณ์การต่อสู้ทุกรูปแบบนะครับ ระวังให้ดีเพราะคนนี้มีลูกถีบหน้าทีเด็ด ฟิตซ้อมมาเต็มร้อย from Italy Nicole Ginzari และสำหรับนักชกในมุมแดงของเราครับผม อายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรครับผมชนะมาแล้ว สี่สิบเก้า ครั้งนะครับ มวยสายบู๊ทรหดเลยครับ นักชกคนนี้เดินลุย เตะขาหมัดซ้ายสังหาร จากกระบี่ประเทศไทย ดีเซลเล็ก เอ็ม ยู เดน และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับ ได้แก่คุณโสพลหมามิละ
หน้าที่ของอาจารย์โสพลนะครับนี่เป็นคู่ที่สองครับ สมรักเล็กกุลครับชื่อจริงของดีเซลเล็กเอ็มยูเดนนักสู้จากเหนือคลองกระบี่ครับ
ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬา
ลูกศิษย์ของยงยุทธเอ็มยูเดนครับ
ไม่เป็นไก่กาทั้งคู่โชคดี
เอาละครับเป็นคู่ที่สองคู่แรกเรียบร้อยโรงเรียนโคลัมเบียครับ นี่ครับยี่สิบสามกับสามสิบครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าต้องขย่งแล้วครับดีเซลเล็ก
สีหน้าแววตามั่นใจครับวันนี้ครับสำหรับดีเซลเล็กเอ็มยุเดนครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่อาวุธครบเครื่องอีกคนหนึ่งนะครับ อ่ะไปดูคู่ที่สองยกแรกครับ มีนับมีแตกมีสลบแล้วครับคู่แรกสามองค์ประกอบครบแล้ว นี่คู่สองครับ มวยไทยที่ไม่มีเกมการพนันครับทำกีฬาให้เป็นกีฬาขนานแท้ ว่ากันที่ศาสตราอาวุธล้วนๆครับ นั่นแหละครับยี่ห้อของดีเซลเล็กนี่ประเภทไปข้างหน้ามอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่มีเกียร์ถอยหลังอีกคนหนึ่งครับ ต่อยสนุก
แต่วันนี้ต้องขย่งนะครับต้องสืบลึกๆต้องก้าวลึกๆครับ ประเภทเดินจ้วงอยู่แล้วครับสำหรับดีเซลเล็กครับ
โอ้โห ขวาคอตีเข่าเลยครับนิโคเล่ หนุ่มจากอิตาลีนะครับ
แหมหมัดขวาต่อยสวยครับดีเซลเล็ก
ต้องระวังครับเขาตั้งศอกงัดนะครับ เดินมุดเข้าไปแบบนี้นึกถึงเจ้ากวนอูเลยครับ แม่หน้าผากเปี้ยงเดียวยี่สิบเข็มนะครับ ต่อยแบบนี้แหละครับกวนอูเดินหัวมุดมุดมุดเข้าไปชาวต่างชาติได้ตั้งศอกเป็นนะครับ อ่าครับ อ่าครับจ้วงหน้าเลยครับ อยากได้ลูกเสือต้องเข้าทำเสือครับ อยากจีบคนสวยอยากมีแฟนสวยต้องลงทุนครับคุณมารุต
เดินต่อยหมัดขู่เลยครับสำหรับทางด้านดีเซลเล็กครับ วันนี้นิโคเล่ก็ไม่ประมาทครับพยายามใช้ช่วงยาวให้เป็นประโยชน์ โอ้โหแต่ออกแต่แต่ละทีครับมาเป็นชุดเลยครับดีเซลเล็ก
เอาครับถูกต้องแล้วครับ มาที่นี่ขึ้นยกแรกก็เท่ากับยกสามครับโอ้ยตีเข้าหน้าครับ ต้องอย่าก้มหน้าก้มตาครับดีเซลอ้าวเข่าลอยครับมา ต้องระวังครับต้องระวังครับยกสูงสูงครับ ยกไปตีห้องเครื่องตีกระจับนี่ไม่ได้เลยครับ
แม่โดนลูกคมมาแล้วครับเจอเข่าลอยเข้าไปครับดีเซลเล็กครับ ถึงเวลาเอาคืน แม่แกพยายามใช้เข่านะครับทางด้านของนิโคเล่ ต้องระวังครับ มาหลากหลายเลยครับนิโคเล่กินซารี่ครับ จากอิตาลี
ครบ ทุกทวีปไปทั่วทุกมุมโลกจริงๆครับนักมวยจากช่องแปด สร้างบรรยากาศให้ นักมวยชาวต่างชาติ ในสุราษฎร์สมุยกระบี่ ภูเก็ตนี่คึกคักไปหมดแล้วครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับ เหนื่อยหน่อยครับทางด้านของดีเซลเล็ก เอาครับแม่ไปขย่งต่อยนี่น้ำหนักอาจจะน้อยหน่อยครับ นี่ครับ front kick ครับเตะเสยแบบนี้อันตรายนะครับ เข้ากระโดงคางนี่หลับได้ครับ
แม่ต้องระวังครับเตะลอดการนี่มีสิทธิ์หลับเลยนะครับ
ยี่สิบห้าวินาที
โอ้โหควางฮุกซ้ายครับ
เอาครับ
แม่มี ดูครับ มีเหลียวซ้ายแลขวาครับทางด้านของนิโคเล่
เจอไปเข้าไปฮุกซ้ายชะงักเหมือนกันครับ แม่หน้าต้องยันนิ่งครับทางด้านของดีเซลเล็ก เสียวศอกเหลือเกินครับ เสียวศอกงัดเหลือเกินครับเดินเข้าไปแบบนี้เอาค้ำค้ำเอาครับผ่านยกแรกครับ เป่าปากเหมือนกันครับมา
กลับมามันกันต่อนะครับวันนี้ครับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับ นี่เป็นคู่ที่สองครับ ดีเซเล็กเอ็มยูเดนกับนิโคเล่กินซารี แหมยังยิ้มได้ครับมั่นใจครับชูกำปั้นให้กล้องดูภาพช้าเลยครับยกแรก นี่ครับหมัดขวาโดนเข้าไปเต็มๆครับยังยืนอยู่ได้ครับ โอ้โหแล้วดูลูกนี้ แทงลอดกาทะลุไปเลยครับ
น่ากลัวมากนะครับรูปร่างโครงสร้างใหญ่โตครับแต่ว่านี่ครับ ลูกมุดลูกเพียนของดีเซลเล็กนี่นะครับฮุกซ้ายเข้าไปครับดอกนี้แม่แยกเขี้ยวเลยครับ เอาครับต้องเบียดต้องลุ้นครับสั้นกว่าต้องลงทุนครับ ลูกศิษย์ของนายกเทศมนตรีเกาะยาวใหญ่นะครับยงยุทธเอ็มยูเดน ก็สร้างมวยเอกๆมามากมายครับ
ยกสองน่าจะมีทีเด็ดแล้วครับสำหรับดีเซลเล็กครับ
หน้าที่ของอาจารย์โสพลนะครับบอกว่าให้รอที่มุมก่อนครับไม่ต้องรีบร้อนสัญญาณระฆังมาแล้วสับมือครับยกที่สอง บรรยากาศสดๆครับจากป่าตอง boxing สเตเดียมครับผลงานของสมนึกพัฒบุรี หนุ่มน้อยสิงห์ป่าตองครับ เป็นโปรโมเตอร์ ที่มีความซื่อสัตย์ ตั้งใจทำงานครับ จากนักมวยเก่าครับ มาเปิดค่ายมวยอ่ะลุ้นต่อครับ โอ้โหต้องระวังครับลูกถีบหน้านี่เป็นเหมือนลูกยับเลยนะครับทางด้านของนิโคเล่
แหมเห็นแกดึงหลบหมัดแล้วเสียวจริงๆครับโอ้โหเหวี่ยงหมัดกลับหลังครับโดนเข้าไปเซครับ
นี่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  นี่ครับลูกนี้แหละครับลูกผสมนี่ครับ อ่าครับลุยแล้วครับนิโคเล่ไม่ถอยแล้ว แม่หวานใจอยู่หลังมุมน้ำเงินแล้วครับ
โอ้โห
วอร์มตั้งแต่นู่นเลยครับหกโมงครึ่งครับ นิโคเล่ตั้งใจมากหมุนแม่ไม่โดนครับ
ออกช้าไปนิดนึงครับทางด้านดีเซลเล็กเห็นครับ โอ้โหเจอเตะปากกันเลยครับ
เอา นี่ครับน่ากลัวนะครับเตะเสยคางแบบนี้ครับ หน้าแกนนิ่งเกินไปครับดีเซลเล็กเดินต้องให้ชิดกว่านี้ครับ อ่าครับต้องดุกว่านี้ครับดีเซลเล็ก อาจจะอืดๆนิดนึงซ้ายหน้า ซ้ายอีกทีนึงบางๆ ถีบแล้วแหมไม่ยอมให้จับครับทางด้านของดีเซลเล็ก แหมไปต่อยหน้าครับไปต่อยหน้าแล้วขย่งกันครับ
โดมลงมาตีเลยครับทางด้านของนิโคเล่อ้าวดีเซลเล็ก
แหม ใช้พลังเยอะใช้พลังเยอะครับไปโหนแบบนี้ไปโหนแบบนี้ใช้พลังเยอะครับแม่ไม่ดีไม่ดีครับตีไม่ถนัด
สู้เข่า ต้องเดินบุกเข้าหาครับลงทุนหน่อยครับดีเซลเล็ก โอ้โหหมัดก็ยังไม่เข้าเป้าครับ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
บางหยานอยู่หน้าจอช่องแปดบางดำมาแล้วครับคุณประดิษฐ์ครับทีมงานของเอ็มยูเดนมาลุ้นในสนามแล้ว อ้าวเจอซ้ายกระแทกแย็บ
จะกระโดดเตะครับ
ฝรั่งนี่กล้าใช้กล้าโชว์นะครับ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ครับผสมผสานกันไป คาราเต้บ้างเทควันโดบ้างแต่สุดท้ายมาจบหลงเสน่ห์ของมวยไทยนี่นะครับ
ดูวงในครับดูวงในของนิโคเล่ครับ โอ้โหล็อกแต่ละทีนี่ กดเอาทางด้านของดีเซลเล็กนี่แทบอยู่เหมือนกันครับเดินหน้าสาดแข้งซ้ายต่อครับ เหวี่ยงหมัดอีกแล้ว แม่ดูเหมือนไม่อันตรายนะครับแต่ว่าอาวุธที่ออกมาแต่ละอย่างนี้ได้ลุ้นนะครับทางด้านของนิโคเล่จินซาเร่
แม่ น่าจะเป็นวรวุฒิบ่าววียีนหรือเปล่าครับหลังมุมแดงน่าจะใช่แล้วครับสวมแมสมาด้วยนะครับ เข้ามาเชียร์พี่แหละครับ อดีตนักมวยดังเหมือนกันครับตอนนี้ ต่อยไม่ต่อยครับต้องตัดสีข้างแล้วครับไปต่อยหน้านี่ต้องขย่งครับ
เสียหลักล้มลงไปครับ ไม่มีอะไรครับ
วรวุฒิบอกให้ต่อยท้องแล้วนะครับสอนให้ต่อยท้องแล้วแม่ไปต่อยหน้าครับ ต่อยหน้านี่ขย่งไม่ถึงครับ แม่พลิกไปพลิกมาแม่ต้องแยกออกมาครับกรรมการต้องใช้พลังเยอะครับนักมวยตัวใหญ่ๆอาจารย์โสพล หมุนอีกแล้วแม่
จะเหวี่ยงอีกแล้ว โอ้โหหมุนศอกกลับครับอันตรายจริงๆครับผ่านยกสองครับ ผ่านไปแล้วสองยกนะครับสำหรับมวยคู่สองวันนี้ครับ แหมก็โดนไปคนละตุบสองตุบเลยครับยังยิ้มได้ครับสำหรับดีเซลเล็กครับ
นั่นครับขอบสังเวียนครับ ยอดมวยอีกคนหนึ่งครับวรวุฒิเข้ามาติวให้แล้วนะครับ ดูภาพช้าซะก่อนครับ ขวาเต็มๆครับลูกนี้ถลาเลยครับ โอ้โหดูครับภาพสวยๆช็อตงามๆครับแลกกันกลางอากาศครับ นี่ครับเจอลูกหมุนเข้าไปครับถลาเหมือนกันครับดีเซลเล็กเอ็มยูเดน นี่ครับตัวเตี้ยกว่าเยอะครับแค่ร้อยหกสิบเจ็ดไปคีบคอครับ พอโหนแล้วใช้พลังงานเยอะทีบครับนี่ครับ front kick ครับคุณมารุตครับ โดนเต็มกระโดงคางเหมือนกัน
แม่พยายามบวกหมัดนะครับดีเซลเล็กครับแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่ มาลุ้นกันต่อครับยกสามครับ นับไม่นักน็อก น็อกไม่น็อกแตกไม่แตกครับ
ติดตามกันได้ครับเสาร์อาทิตย์นะครับ สิบเก้านาฬิกาตรงครับ ชมช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ เกมกีฬาสนุกสนุกครับไม่มีเกมการพนัน ทำกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬาขนานแท้ วันเสาร์ฮาร์ดคอร์มวยพันดุนะครับวันอาทิตย์ก็ Muay Thai Super Champ ลุ้นกันต่อครับยกที่ สามนะครับ
ไปเลยครับตอนนี้ครับ ต่อยลำตัวครับแม่ต้องมาอย่างนี้ครับ
อืมนี่แหละครับ นี่แหละครับ ต้องอย่างนี้ครับเน้นเป้าใหญ่ครับ โอ้โหนานๆขึ้นบนดีครับจะได้สลับดอกบ้าง แม่ ติวเข้มครับเมื่อสักครู่พักยกให้น้ำ ใครที่เป็นหัวใจกีฬาเป็นหัวใจนักสู้ก็ต้องดูแล้วครับช่องนี้ครับ จันทร์ถึงศุกร์ก็ฝากด้วยนะครับห้าทุ่มนะครับ ช่องแปดไฟในมวยพันเดือดคัดเอาคู่สนุกสนุกมันๆครับ ให้แฟนๆได้ติดตามกัน แม่กรรมการใช้พลังเยอะเลยครับ ช่างลงหน้าหนึ่งวันนะครับหกสิบแปด นาทีนี้น่าจะเบ่งบานถึงเจ็ดสิบห้าแล้วครับ ดูครับสมนึกพัฒน์บุรีครับเสื้อสีขาวๆครับโปรโมเตอร์ อดีตนักมวยดังครับ เติบโตมาจากมวยก็สนับสนุนมวยกันไปครับ เทล้นลงไปเอาละครับ ยักษ์ใหญ่จากอิตาลีเริ่มจะโครงเครงโครงเครงเหมือนกันครับ
ต้องเดินอย่างต่อเนื่องครับสำหรับดีเซลเล็กครับ แหม่ปล้ำในตีเข่านี้ทางด้านของนิโคเล่ยังได้เปรียบครับ สูงยาวกว่าครับเป็นฝ่ายโน้มตัวลงมา
ซ้ายเอาครับ เริ่มจะหลากหลายขึ้นครับ นี่ครับปะทะกันไปเริ่มจะรู้แล้วครับใครหนักใครเบาแก้ปัญหาได้ไหมกวาดเตะไม่ล้มแม่จะตั้งศอก ต้องชื่นชมทางด้านของนิโคเล่เลยครับสามสิบแล้ว เนื้อตัวยังฟิตเปรี้ยอยู่เลยครับ นี่ผลพวงจากการออกกำลังกายด้วยกีฬามวยไทยครับ กล้ามเนื้อนี่แข็งแกร่งมาก แม่ชาวต่างชาตินี่เขาศรัทธานะครับคำว่ามวยไทย หลายๆคนมีตัวหนังสือไทยมีอักษรไทยครับอยู่บนเรือนร่างเลยนะครับ ไหว้เป็นพนมมือเป็นก้มกราบเป็นเพราะเพราะกีฬามวยไทยนี่นะครับ
ก็ยังพยายามมาใส่ช่วงครับนิโคเล่กินซาเร่ครับ
ไม่สะเทือนจริงๆครับ
โอ้โหถ้าโน้มลงมานี่เหนื่อยครับ
โอ้โห
ทางด้านดีเซลเล็กครับ นิโคเล่กินซารีนี่ใหญ่เหลือเกิน ก็ดูเหมือนว่าจะอ่อนแรงลงไปเลยครับนิโคเล่ เจอซ้ายของดีเซลเล็กเข้าไปหลายๆดอก
นี่ครับแก้เกมด้วยการเคาะลำตัวเตะซ้ายหน้าครับ
แหมไปแท็กครับไปแท็กไม่มีอะไรครับต้องปล่อย
ไม่ให้เกาะไม่ให้กอดกันนานครับ ต้องระวังครับลูกผสมอาจจะกระโดดเข่าลอยอีกแล้ว โอ้โหดูครับต้องงัดออกมาครับกรรมการ
แหมดูแขนนี่ยังกางูเหลือมพันกันเลยครับ แขนใหญ่เหลือเกิน
อ่าอย่าประมาทนะครับกับเวลาที่เหลือครับเปรี้ยงเดียวหลับกลางอากาศได้นะครับ โลบแบบนี้ โอ
เอาละครับหมดยกสุดท้ายครั้บ
เป่าปากเลยครับแม่ เหนื่อยทั้งคู่ครับสามยกก็จริงเก้านาทีแต่ว่าไม่มีได้พักหายใจเลยครับ อ่ะฟิตซ้อมร่างกายให้ดีครับมาที่นี่ชาวต่างชาติแข็งแรงแข็งแกร่งทั้งนั้นดูภาพช้าซะก่อนครับคุณมารุต
เอาละครับ นี่ครับโอ้โหหมัดงัดครับเจอเข้าไปเต็มๆครับดีเซลเล็กพังงาออกไป นี่ครับต่อยลำตัวครับซ้ายที่เจอเข้าไปนี่ถึงกับหยุดเลยนะครับ นิโคเล่กินซารีลูกนี้โอ้โหไต่ตัดขาครับไม่มีอะไร แม่แกกระโดดเทคมาแต่ไกลเลยครับแต่ว่าดีเซลเล็กรู้แกวแล้วครับ นี่ครับท้ายสุดก็จุ๊บไปทีหนึ่งครับ
นี่ น่ารักมากครับภาพนี้หอมแก้มและมีรอยยิ้มครับนี่คือมิตรภาพบนสังเวียนเลือดครับได้สู้กับต้นตำรับแล้วมีความสุขครับเอาครับไปพบคุณกายครับเชิญ
โอ้โห คู่นี้ผ่านมาแล้วนะครับผม มันกันสุดๆ สาม ยกเต็มๆ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าผลคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไร กรรมการท่านแรกครับให้คะแนนฝ่ายชนะ สามสิบ ต่อ ยี่สิบแปด ท่านที่ สอง ให้คะแนนฝ่ายชนะ สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด และกรรมการท่านที่ สาม ให้คะแนนฝ่ายชนะ สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด And your winner by unanimous decision goes to the red corner, ดีเซลเล็ก เอ็ม ยู เจน ยินดีด้วยนะครับผมกับนักชกทั้งคู่